วันนี้นะครับเราก็จะ มาแนะนำ ชิ้นงานของเราชิ้นนี้นึงนะครับ ที่เราได้ทำในรายวิชาวิศวะนะครับ
วิชาเลือกครับวิชาเลือกวิศวะ
วิชาเลือกของครูวิลาวันครับนั่นก็คือ
โฮ่เฉื่อยด้วยครับผม
เจล แอลกอฮอล์อัตโนมัติ
ครับในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเราต้องเผชิญกับโรคไวรัสโควิด -19 ครับซึ่งเป็นโรคที่มีความรุนแรงสูงครับมีตั้งแต่อาการการป่วยธรรมดาไปจนถึงการป่วยที่มีความรุนแรงมากครับดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องมีมาตรการในการป้องกันครับเช่นการสวมหน้ากากการอยู่ห่างกันแล้วก็การ หมั่นล้างมือโดยใช้เจลล้างมือครับซึ่งนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของกลุ่มของพวกผมในการทำโครงงานส่งครับ
เป็นวิชาของวิศวกรรมศาสตร์ครับเป็นวิชาเลือกของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ซึ่งมีครูวิลาวันเนี่ยครับเป็นครูที่ปรึกษาครับ
ซึ่งครูเนี่ยได้ให้โจทย์เรามาในการผลิตชิ้นงานชิ้นครับตอนแรกเนี่ยกลุ่มผมเนี่ยผลิตชิ้นงานคือกลุ่มไฟฟ้าครับแต่ผลที่ออกมามันไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ครับแล้วพอมาคิดชิ้นงานที่สองอีกทีเนี่ยคิดไปคิดมาเนี่ยด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยทำให้กลุ่มผมคิดว่าเราควรผลิตเครื่องที่สามารถป้องกันตัวเองและป้องกันผู้อื่นได้ครับก็คือเครื่องเจลอัตโนมัติเครื่องนี้ครับ
เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับเนี่ยคือกลุ่มเนี้ยเขาเริ่มกันมาเนี่ยคือเขาทำเป็นกบหลอดไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับผม
แต่ว่าสรุปอะพังครับมันพังใช่ไหม
เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยครับผม
เรียกได้ว่าข้อผิดพลาดแหละครับไม่ใช่พังครับอันนี้คือศัพท์ที่ดีหน่อยนิดนึงต่อมาเนี่ยเขาเลยแบบคิดได้ว่าเอ้ยนี่มันคือยุคโควิดไงเขาเลยแบบเอ้ย
ครับผม
เรามาทำเจลแอลกอฮอล์ดีกว่าแต่แบบทำยังไงให้มันแบบ เราไม่ต้องไปออกแรงกดอะโดยที่เราไม่ต้องสัมผัสเชื้อครับ
เอาง่ายๆเลยคือเราขี้เกียจ
เขาเลยแบบอยากทำเป็นอัตโนมัติครับที่เขายื่นมือเข้าไปเนี่ยยื่นมือแบบเนี้ยแล้วเจลมันออกมาเลยครับ
ครับในส่วนต่อไปก็จะเป็นหลักการของเครื่องตัวนี้นะครับ หลักการก็คือเมื่อเราจะเขียนคำสั่งผ่านโปรแกรมครับ แล้วเซ็นเซอร์จะตรวจจับการทำงานของมือเราครับ แล้ว servo 2ตัวก็จะทำการดึงเชือก 2 ตัวเนี่ยครับ ให้ตึงเพื่อกดเจลลงครับ
ก็ในโค้ดในตัวนี้นะครับเราเขียนลงไปในแผ่นวงจรของ Arduino ที่เราได้จากการศึกษาจากอินเทอร์เน็ตมาเบื้องต้นแล้วเรามาประยุกต์นะครับ แล้วเราก็ได้ถ้าเราใช้เซ็นเซอร์วัดจากระยะของวัตถุที่เข้าไปนะครับถ้าระยะอยู่ในระยะที่กำหนดก็จะเซ็นเซอร์ก็จะทำงานครับ
ต่อไปเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำนะครับ เพราะผม ไม่อยากเสียตังค์กันเยอะก็เลยจะเลือกใช้วัสดุที่รีไซเคิลได้ครับ ก็คืออันนี้เป็นฐานของตัวเครื่องกดเจลนะครับ จะเป็นขวดนมที่ใช้แล้ว แล้วก็จะมีขวดอันนี้จะเป็นขวดสบู่ที่เคยใช้ที่บ้าน แล้วก็เอามาใช้กับตัวเจลครับ ส่วนแผงวงจรตัวนี้ เพื่อนผมคนนี้ครับชอบ ทำสิ่งประดิษฐ์อยู่แล้ว ก็เลยมีอุปกรณ์นี้อยู่ที่บ้านเลยไม่เสียตังค์สักบาทเลยครับ แล้วตัวแหล่งจ่ายก็จะเป็นตัว แบตสำรองหรือว่าจะเป็นตัวอะแดปเตอร์ชาร์จแบตก็ได้ครับ แต่ใช้แบตสำรองเพื่อในการที่จะ พกพาไปไหนก็ได้ ก็มีตัวที่ใช้กดนะครับ จะเป็นตัว servo ใช้เป็นเชือกดึง2ตัวดึงลง ครับผม
ก็ฝากเตือนเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วงนี้โควิดระบาดนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ พวกเราขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ